ปลายัง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยู้บ้านนา channel คือเก่า เพิ่งสาวยู้มาเบิ่งบรรยากาศการเอาปลาหุ้ม อยู่ที่บ้านนากอกแก้ว
มีประเทศขึ้นรถนี่ฮะ
เฮยางครับเฮที่บ่เฮยาง
กระดุ้งกระมิดเลยเนาะบัดนี้ เออได้ได้ มิดจิริ
ไปใส่รถโอ้ยม้อย
ข้าวแล่หลานหลาน
ปลายัง
ปลาอย่างนี้กันโซล่าตามนี่กันนะ ปลาน้อย เป็นมันละปลากระจ้ากระทึกกันไม่แรกนะ เอางั้นกันเอาอยู่นี่นั่นท่านนั่นกระจก เพราะมันนะ นั่นไง นั่นละ
เอายิ้มจีนไปอยู่คือว่า
แค่เนี่ยนะแค่น้ำเลย
เด้ ได้เร็ว
ปลา
ขาดลูกขาด
โอ้คืออยู่แล้วแม่ยังยุบอยู่ปลาน้อย
ปลาน้อยหลายอยู่เห็นมันมา
โอ้ยคือความ
เพื่อนตีนแค่
เบิ่งบรรยากาศท่านผู้ชมคักแต่ ตีนภูเขาตีนภูผา เป็นแหล่งน้ำอ่างน้ำ โอ้งามหลายเขียนตอนเช้ามาถ่ายให้งามตะเวนตอบ
ปลาคอใหญ่
เหยียบพักแน่แล้ว
ไม่ ปลา
ผู้ป่าอยู่พี่ มันอยู่พื้นพี่ป่าอยู่น้ำแห่พี่ เก็บป่าก่อนท่านผู้ชม
เฮ็ดเป็นบักอยู่
เก็บป่าแล้วเก็บป่า
น้ำลูกปลานี่กะ ปลาเล็บนี่นะ
ใส่ของเลยเว้ย จี้เก็บก่อนจี้
เก็บก่อน
จี้นะปลาเนี่ย แน่ปลาสูตรได้ปลาสูตรเฮา
ปลาบัก
ตัวใหญ่ปะ
จับดีมันไปห่วยเลย
แบบนี้จังได้แบบนี้เอาอยู่ที่เอา กระดุ้งนำไปรอด
อันนั้นใส่กระแยงเด้ ของ นี่ไปเอาของอีกอันนึงนี่
โอ้ยเอาของลุงปะของใหญ่ไป
แม็กขึ้นไปเอาของแกล้งเราแม็ก
แต่มันใส่เต็มของใหญ่ลุงกันไป
นี่นะคุณให้เลยของ
นะของนะ
โอ้
ได้มารถของใหญ่ฮะแต่มันใส่เต็มของแค่มันเต็มป่าอยู่ใน
ของไปของนะมาใส่แล้วนะ
เออไปดูไปโลก
ไปหาละมันตื้น
เฮ้กระปู
ที่รุ่นละ
ครับ
ปลามันจี้พอดีเออ
เอาของเนี่ย
มันไปเอาแล้ว มันรีบ
จะไปพอ
เด้บุรีไปเอาแล้วนะ
ลาบอกคนปลาออกหมด
เออ
ปากกระโดด
ตายพอดีก้อย
ค่อยอันค่อยซื้อมากอกมา
ป้ามากอกก็ซื้อในเฮือนค่ะมันก็หลาย
เลยบอกว่าไปซื้อมาแล้ว ซื้อมากอกซื้อผักหอมมาใส่ก้อน
เฮือนแล้วก็ในเฮือนกับบ่ได้เอามาก็คือเก่านะบ่ให้พวกมาแล้วบ่ล่ะ ลายก็ได้ลายอยู่เฮือนบ่ บ่ให้พวกมาแล้ว
นี่
นี่เอ้ยพุ่นเอาไปซะพุ่นพ่อตัวนึง
ลงอีบัดนี่แหละเลือดยังเอาไปสิ
เออเดือนสี่ยังเอา
เอออึบหาบ่ได้บ่นึงไว้แล้วบัดก้นมันกะยัน ตั้งแต่นึงมือเงี้ยมือจะกินแล้วก็มาเอา
นี่นุกมาเก็บของนุกมาเก็บ ของโผล่ของไง
คนมาแล้วก็เงียบแล้วเปิดก็ไปสวนมัน
นั่นแหละก็อยู่อาทิตย์นี้ได้นี่ แล้วก็ไปแล้ว
อยู่บ้านไหนเรียกว่าบางเตอร์ไปเลย
บ่ได้มีคนป้าใช่ไหมนี่ ก็บอกกันไปแล้วนี่ หมู่บ้านมันชื่อนั่นก็เป็นล่ามเขาก็เที่ยวจนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
ตกเปไง
ห้างจะเป็นห้อม
ตั้งเที่ยวไปเป็นร้านนึงจ้าเนาะ
เมื่อตัวสะบันก็ได้นี่เอาตัวควายอันนี้ หมด7-8คู่
คนดังเลย
พูดตั้งเรือเนาะ
ตั้งโพดตั้งเรือมักผู้อื่นก็บ่มักแต่มักกันแต่ผู้เดียวนี่
เออบ่แม่นบ่
ไปไป
ใครเนี้ย
บอกเอาผู้อื่นนะยังบ่เอาอยู่นะยังได้อยู่
เอาเป็นตัวไม่มาตื้อ
จะเป็นแล้วหมู่มักเหรอ
เอาเข้าทางทาง
ไอ้ตาแล้วเรากัดกินแล้ว
ลูบเข้าไปแล้วกัดเลยเนาะ
คนเวียดเขาเจ้ามากินโตนะ
โอ้ยยากยาก
ได้มัน
เอาเริ่ม
โอ้ยก้อยลอยอันตรายเจ้าเวลาเจ้าบ้วนปากมันมีแต่เกล็ดปลาออกปาก ก็ยอมก็ลาบตัวหนึงแล้วเขาไปกินเลย
ปลาซิวยังใครได้เนาะ
ปลาซิวนั่นเลย
เคยกินแล้วมัน
มันสิมันหากเวลาเขาบ้วนปากคนเขาเป็นตะหน่ายอ่ะมีแต่เกล็ดปลาออกเป็นตาย่านติดลำไส้
ຢາກຕິດແຕ່ລະຕິດນັ້ນເດ້ ເຂົ້າທ້ອງນະ. ມັນກໍອອກມາ ຂັບຖ່າຍອອກມາເປັນອາຈົມເຈົ້າ.
ຢ້ານເປັນຂີ້ກະໂຊກຕັບ ຂີ້ກະແຕດກັນນະ.
ຢ້ານ ຢ້ານໃບໄມ້ຈະທັບ ຢ້ານ.
ຄົບໝົດເລີຍ ປາ
ຄໍບໍ່ທັນມີໃຜໄດ້ເນາະ.
ນະ ປາຄໍນີ້ເຮົາບໍ່ມີໃຜໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ສູນເນາະ ປາຄໍເນາະ ບໍ່ຫຼາຍ.
ມີເຂົາອີ່ມພຸ້ນ ມັນຈະໄດ້ປາຄໍ.
ປາຄໍໄດ້.
ກຳລັງເອົາຂຶ້ນມາບໍ່ນີ້ຮະ? ຢ້ານວ່າກັບບໍ່ທັນເອົາຂຶ້ນມາຊິບໍ່.
ໂອ້ ໂຕ ຫາພື້ນບັກນີ້
ເດ ມາອີກແລ້ວ. ອັນເດ ໂຕນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຢູ່ບໍ່ ປາຄໍ? ໂອ້ໂຫ
ມີແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອ.
ໂອ້ຍ ຫ່າງແລ້ວ.
ໄດ້ປາໂຕໃຫຍ່.
ຫ່າງເລີຍ
ປາຄໍເລີຍ.
ຫ່າງກໍແມ່ເຮົາ.
ໄດ້ໂຕໜຶ່ງ.
ຫັ້ນ
ປາຄໍນ້ອຍ.
ຫາບໍ່ເຫັນໝົດເນາະ.
ເດ້ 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 ທາງພີ້ ພີ້ ເດ້ ທາງພີ້. ປາດຸກ ປາດຸກ ປາດຸກກັບປາຄໍ ນັ້ນເດ້.
ປາດຸກກໍໄດ້ ປາຄໍກໍໄດ້.
ໄດ້ໝົດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍເນາະ ປາ
ສອງໂຕແລ້ວເພັດແດງໃນມືໂຕນີ້.
ນີ້ຫ້າງກໍດີຈັ່ງໜຶ່ງ ມັນສະບາຍແລ້ວເດ້ ໄດ້ປາດຸກກັບປາຄໍ ໄດ້ປາດຸກໄປແລ້ວຫາ ລະວັງ.
ດຽວ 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 ດຽວກ່ອນ.
ຕັກເອົາ.
ເຊັດປາຄໍ
ຢູ່ຫັ້ນນະ ໃນຕະຫຼາດ.
ປາຄືບໍ່ເຫັນ.
ນັ້ນອີຫຍັງເອີຍ ມັນຍາວແຈຫັ້ນຍາວ. ໂອ້ຍ ຂອງແຫກບໍ່ແຕກ.
ເດ້ ນາງ ນາງ ປາຈະເດີນຫັ້ນລະ.
ຫາຍໄປ
ຈັກໂມງແລ້ວດຽວນີ້?
12 ໂມງເຄິ່ງ.
ໂອ້ ກັດແລ້ວ ຈັກແລ້ວ ຂອງແຫກສອງສາມບາດ.
ເອົາແລ້ວ
ເຮັດກິນເລີຍແຫຼະ.
ເຮັດເລີຍແຫຼະ. ໄປ ໄປເຮັດພາກນັ້ນບໍ່? ໄປ ເອົາ
ເຮັດພາກນັ້ນມີ
ໄປ ໄປ ໄປເຮັດກິນກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ສາວຢູໄປແຕ່ງກິນກ່ອນ. ຂໍຂອບໃຈສຳລັບຄລິບນີ້ເດີ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຢູເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.